ครับสวัสดีนะทุกท่านผมก็ หมายสุดท้ายแล้วฮะตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตีห้านะฮะแล้วก็นี่ก็ จะบ่ายโมงและเที่ยงจะบ่ายโมงจะบ่ายโมงแล้วนะก็มาถึงที่คลองเจ้าเจ็ดผมขอเรียกว่าคลองเจ้าเจ็ดแล้วกันเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันมันคือคลองอะไรนะแต่ว่ามันจะมีประตูประตูน้ำเจ้าเจ็ด ฝั่งเสนาเนาะแล้วก็ประตูประตูน้ำเจ้าเจ็ดบนฝั่งผักไห่อ่าเรียกอย่างนี้ดีกว่า ผมก็เลยเรียกตรงนี้ว่าคลองเจ้าเจ็ดถ้าเรียกผิดขออภัยด้วยนะครับแต่ว่า อ่าเป็นหมายที่ผมเคยมาหา ปรากฏวันนี้ก็อยากจะมาหาปรากฏเหมือนกันแต่เจอหลายประตูแล้วฮะ ทั้งประตูน้ำทั้งประตูทดไม่มีเลยปรากฏยากมากก็ ในนาทีนี้ก็สุดท้ายแล้วฮะ มีฝูงปลาแตกปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ไกลๆนะ นี่ก็เป็นทดเล็กๆนะฮะ ก็มีตัวแน่แหละแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นปลาอะไรเหมือนกันนะฮะขอขอให้โดนขอให้ได้ครับเพราะว่า ยังไม่ได้ตัวเลยนะก็อยากสนุกแล้วครับอยากสนุกแล้วนะครับผมก็เวลาก็เหลือน้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ เฮ้ยอยู่ตรงนี้เลยเหรอ นี่ฮะแกว่งนะ แกว่งนะ นี่ฮะแกว่งตัวเลยฮะ จิ้มจิ้มแล้วแกว่งนะ นี่ฮะ มันอยู่ลึกนะนี่ฮะรถเล่นโหดเลยนะปิดเบรกแน่นๆเลยฮะออกไม่ได้ออกก็ติดต่อฮะมาแล้วฮะกระสูบตัวแรก จุ่มฮะต้องใช้ปลายคันจุ่มลงไปแถวๆหน้าบานเลยนะฮะ เย้โอ้มันง่ายเกินแบบเนี้ย จุ่มแกว่งเลยฮะ ว้าวมาแล้วกระสูบ มาแล้วครับโอ้โหเจอจนได้ฮะ สำเร็จครับความพยายาม ความพยายามสำเร็จแล้วฮะปิดเบรกแน่นๆเลยครับ อุปสรรคมันเยอะครับผมเนี่ย เย้มาแล้วกระสูบ สวยงาม ก็ อ่า ห้าจุดห้า เซนนะฮะ มินนาว ห้าจุดห้า เซน อ่าสีดำนะฮะ เย้ โดนอีกแล้วฮะโอ้โหโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วฮะ โอ้จุ่มลึกมากอ่ะ โอ้โหตัวนี้ก็ใหญ่นะ ตัวนี้ก็ใหญ่ฮะ โอ้โหอ้วนตุ๊บ โอ้จุ่มจนรอบจะจุ่มน้ำอะครับ ไม่ธรรมดานะ โอ้ ตีไกลๆไม่กินด้วยนะ มาแล้ว โอ้กว่าจะคีบได้ฮะ ปากเขามันปากเขาไม่อ้านะครับเพราะว่า ไอ้นี่ฮะโอ้ตัวเบ็ดมันล็อกทั้งบนทั้งล่างนะ ไอ้ตัวเบ็ดนี้ไอ้ตัวเบ็ดนี้มันล็อกปากงับไว้อย่างเงี้ยฮะ เย้มาแล้วฮะโอ้โหแต้มสองนะกระสูบตัวนี้แต้มสองแล้ว โอ้โดนอีกแล้ว โอ้ตัวที่สามแล้วฮะ มันต้องจุ่มจริงๆนะหมายนี้มันต้องจุ่มจริงๆนะฮะ โอ้โหแต่ละตัว ดูฮะ เอาให้ยอมนะให้ยอมโอ้โหนี่ แต่ละตัว ต้องจุ่มจริงๆฮะจุ่มลึกๆเลยฮะมันอยู่หน้าบานเลยนะ อยู่หน้าบานนี่เลย อู้ แต้มสามมาแล้ว ตีไม่กินนะต้องจุ่มอ่ะสุดยอดเลย นี่มาอีกแล้วนี่ไซส์เดียวกันเป๊ะเลยนะนะเดี๋ยวน่าจะอยู่เป็นฝูงเลยนะผมปล่อยหมดเลยนะเนี่ย เสียดายอ่ะอยากกินปลาส้มอยู่นะ แต่ กลับไปก็เหนื่อยแล้วฮะทำปลาก็ไม่ไหวแล้วเหนื่อย ฮะก็เป็นมินาวตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีหลังชมพู ห้าจุดห้า เซนนะฮะ นี่ฮะออกเงินเงินฮะจุ่มจุ่มแล้วแกว่งแกว่งแกว่งครับผม แจ๋วเลย โอ้ โอ้ โดนอีกแล้วโอ้โห กัดทุกสีฮะดูแล้วฮะ โดนอีกแล้วฮะ ต้องจุ่มนะ กัดทุกสีฮะสรุปนะกัดทุกสีนะ อันนี้เปลี่ยนสีนะฮะก็กัดนะฮะ เย้ แต้มเท่าไหร่ละสี่เนาะแต้มที่สี่ละ เนี่ย เย้อันนี้ก็จะเป็นเหยื่อที่ผมโมนะเมื่อคลิปนู้นนะ มันก็กินนะเออมันกินทุกสีแหละเพราะว่ามันมีมันเป็นฝูงฮะเดี๋ยวมาอธิบายท้ายคลิปให้ฟังครับ เนี่ย โอ้ พอพอห้าตัวแล้วฮะก็เดี๋ยวเหลือไว้ให้นานาได้เล่นกันนะตัวที่ห้าแล้ว เย่เล็กลงมาหน่อยนะตัวที่ห้าแล้วนะฮะ โอ้โห นะครับก็พูดคุยกันท้ายคลิปครับก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะนะสองสามอย่างนะครับก็อย่างแรกเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องปลากระสูบนี่คือ มันจะกินเหยื่อง่ายหรือกินเหยื่อยากนี่ถ้าเกิดว่าเราเจอฝูงเนี่ยโอกาสที่ปลามันจะแย่งเหยื่อกัน สูงนะฮะในเมื่อมันแย่งเหยื่อกันมันมีโอกาสที่แย่งเหยื่อกันสูงก็คือโอกาสที่มันจะกินเหยื่อง่ายก็สูงนะฮะ อย่างที่สองที่ผมอยากจะบอกก็คือ เหยื่อนะฮะ ให้เน้นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรขนาดนะฮะขนาดที่มันเห็นชัดเจนเอางี้ดีกว่าจะบอกว่าเป้าใหญ่ใหญ่มากเดี๋ยวก็ ตาเบ็ดใหญ่กัดตาเบ็ดไม่เข้านะฮะก็ให้มันเหมาะสมกับ ขนาดของปลาเอางี้ดีกว่าฮะให้เหยื่อใหญ่มองเห็นชัดนะฮะหรืออาจจะเปลี่ยนตาเบ็ดเล็กลงให้หรือเปลี่ยนตาเบ็ดใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นานาเขาก็คือคือหลักๆก็คือให้เหยื่อเป้าชัดนะฮะเหยื่อใหญ่นะฮะมองเห็นชัดหรือมีแสงสะท้อนวิบวับวิบวับวิบวับทำให้มันชัดนะฮะที่ผมใช้มินนาว ห้าจุดห้า เซนเพราะว่า กะว่าให้มันอมไปเลย <laughs> เพราะว่ามันก็ซื้อมาใหม่ด้วยแหละมันก็เงามันวิบวับเนาะมันก็มองเห็นนะฮะอย่างที่สามก็คืออ่า ถ้าปลามันกินอ่า อย่างหมายเนี้ยผมแค่จุ่มคันแล้วน้ำมันตื้นเนาะมันก็เลยถึงพื้น ถ้าปลามันกินอยู่บริเวณพื้นอย่างเงี้ยฮะหรือถ้าเป็นบานประตูใหญ่ๆ ให้นานะเลือกใช้อ่าเป็นเหยื่อปลั๊กที่เป็นปลั๊กดำลึกนะฮะหรือว่าจะเป็นหัวจิกสิบกรัมแล้วก็ได้เหยื่ออะไรก็ได้ที่สามารถส่งให้มันถึงพื้นได้ฮะใกล้ๆกับพื้นอะไรยิ่งดีฮะเพราะว่า โอกาสที่มันจะกัดก็มีสูงนะฮะถ้าถ้าถ้าในลักษณะที่ปลามันกินใกล้ ใกล้พื้นนะฮะกินลึกนะฮะกินในระดับน้ำที่มัน ลึกๆนะครับ ก็อย่างผมเมื่อกี้ก็หลุดไปนะฮะกับเหยื่อที่ทำเองตัวนี้ถ่วงผิดนะถ่วงถ่วงเยอะถ่วงเยอะจัดมันก็เลยจมจมลึก ก็เลยกลายเป็นข้อดีไปเลย ก็กลายเป็นดีไปเลยใช้งานได้นะก็ก็ถือว่าดีไปนะฮะแต่ก็หลุดนะฮะหลุดไปตัวเมื่อกี้ฮะจริง ๆ ก็บอกว่าพอแล้วแหละแต่ก็อยากอยากเทสเหยื่อที่เราที่เราทำมาที่เราโมมาเนาะก็ถือว่าโอเคแหละใช้ได้นะฮะก็ไม่เสียศูนย์ใช้ได้ดีเลยนะครับ ก็ มีมาฝากนะนะเท่านี้นะครับ ก็ผมจะไปเจอฝูงกระสูบที่ไหนอีกหรือเปล่า จะมีอีกไหมลักษณะหน้างานแบบนี้นะครับ ก็มาคอยคอยมาติดตามชมกันครับ ก็สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ